ปรากฏการณ์ใหม่เขาเรียกว่าเขย่าแบงค์
อืม อืมค่ะ
เขย่ายังไงพี่
ไม่ใช่เอาแบงค์มาเขย่านะเขาบอกว่าจัดกิจกรรมใหญ่ระดับโลก
ฮะฮะ
Wake up your money with me
ค่ะ
อ๋อ
เพื่อบันทึกสถิติโลกเขาบอกว่าเป็นการปลุกเงินก้อนใหญ่ที่สุดได้สำเร็จเลยนะคะ
อืม
ฮะฮะ
กิจกรรมดีๆนี้เนี่ยนะคะที่มีตั้งใจจัดขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นการเปิดมุมมองใหม่ให้คนไทยและเป็นการจุดกระแสปลุกเงินในบัญชีออมทรัพย์
อ
ใครมี
ค่ะ
ืม
บัญชีออมทรัพย์ก็ปลุกมันขึ้นมาหน่อยนะเขาบอกตอนนี้มีมากกว่า3ล้านล้านบาทซึ่งไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะมีเงินพวกเราแพลมๆอยู่
อยู่ใน
คนละ
ใช่
นั้นอยู่
12 บาท 50อะไรอย่างนี้นะ
อืม <laughs>
<laughs> ตอนนี้มี3 ล้านล้านแล้ว
เขาบอกว่า ปลุกใช่ปลุกเพราะมันเยอะมากปลุกให้ขึ้นมาตื่นรับดอกเบี้ยสูงถึง6เท่ากับมี by TMB นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วแน่นอนนะคะว่างานนี้นะคะมีเหล่าซุปตานะคะ ไปร่วมสร้างสถิติโลก
ฮะ
กันเยอะแยะมากมายนะคะโดยมีคุณพลอยเชอร์มานนะคะ น้องพัชฉัตรบริรักษ์นะคะดีเจเพชรจ้า นิวเคลียร์พี่เป๊กเปรมนัทนิกกี้ดีเจนุ้ยแล้วก็แม่บ้านมีหนวดนะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะยังปิดท้ายคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตจากพี่บูลินแล้วก็พี่ป๊อตเมอร์เดิร์นด็อกด้วย
โอ้ ปลุกเงินกันหน่อยเพราะว่าเดิม
บทดี
สุดๆ
มันไปไม่เยอะเท่าไหร่
ขอบอกอย่างนี้ขอบอกอย่างนี้
ค่ะ
ว่าของดีอยู่ที่มีนี่แหละนะฮะรู้ไหมครับปกติบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปเนี่ยดอกเบี้ยเท่าไหร่
ค่ะ
เท่าไหร่
เคยรู้กันบ้างไหมทุกวันนี้
มันน้อยอ่ะรู้แต่ว่าน้อย
0.5
อืมน้อยมาก
0.5 น้อยมาก
0.5
เดี๋ยวพวกคุณเคยทันสมัย
7 สมัยเป็นดาราใหม่ๆอ่ะ7
ไม่ ดิฉันน่ะ10ยังบ่นเลยนะ10 ยังบ่นเลยนะดอกเบี้ยแบงก์เงินฝาก
<laughs> สมัยเป็นดาราใหม่ๆ
โอ้
ประจำ10 ยังบ่นเลย
พี่ตั๊กอย่าไปพูดมันหัวเราะเราแล้ว
ทำไมคะ
ตั๊กมันหัวเราะมันหาว่าเราอยู่กันมานะ พี่ตั๊กอย่าไปพูด
<laughs> พูดทำไม
อ๋อเหรอ
สมัยหนูเนี่ย
เจาะจงทำไม
7เหรอ
7 แล้วก็มา5 5แล้วก็เหลือ 3เหลือ3เหลือ4
เออ
มันถอยลงไปเรื่อยๆ
อะไรอย่างงี้ เมื่อก่อนเนี่ยทุกวันนี้ดอกเบี้ยที่เราฝากกันอยู่บัญชีเงิน